สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้ามื้อนี้นางน้อยก็สิมาซื้ออ่ากาแฟนม ซื้อเอาไปเฮือเสาตู้เนาะนางน้อยสิไปเฮือนเสาตู้สิไปเอาใบที่นางน้อยสิย้ายมาเห็นอยู่เซโนเนาะเพิ่นได้ไปแลนไปเพิ่นเลยเฮือแล้ว นางน้อยเห็นเพิ่นมักกินเมื่อวานนี้ก็ซื้อเนาะก็เลยมาซื้อเพิ่น มาหารประจำเฮาคือเก่า <laughs> แม่นแล้วเนี่ยเอามีไผอยู่บ่หรือว่าอยู่เฮิรนเทิงพุ่นบ่ อ่าพี่น้องเขาจะเอ็ดป้ายแล้ว บ้านสวนยินดีต้อนรับ เอาไปใส่เบิร์ด <laughs> เอาไปสิเลยแม่นเขาจะอยู่เฮิรนใหญ่พุ่นนะบ่น่ะ ไม่เห็นไม่เห็นศัตรูเพิ่นอยู่เฮิรนใหญ่พุ่นนะพี่น้องอ่าบ่ตอมสบายดีแน่
อ่าสบายดี
เพิ่นสิโทรอันเธออันโทรหาก่อน
เออเออเออเดี๋ยวบ่ต้องสิโทรให้
สาวตู้กับอ่า อันนั้นเพิ่นก็อยู่เฮิรนใหญ่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเฮาบ่ต้องพาไปเฮิรนใหญ่เพราะว่าไม่เคยไปพอฮู้แต่อยู่หน้านี้เนาะก็เลยมาหน้านะพี่น้อง แต่วันนี้เฮาก็สิเฮาบ่ต้องพาไปเฮิรนใหญ่เนาะ นี่นะพี่น้องแบบเฮาขี่กายเลย ตอนหน้าก็บ่เฮียนเลยเจ
เออติดกับโรงเรียนแล้วแหละก็ขี่ไกลมามันอยู่หน้า
นี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือโรงเรียนที่นางน้อยสิมาเฮียนโรงเรียนอันเอ้ยนัดเดี๋ยวนี้ก็เขาเจ้ายังงั้นคนส่งคนอันเมืออันนั้นสวัสดิ์มือเมืองเพื่อเมืองมันเนาะ <laughs> ใส่ใครอยากกินนะเนี่ย เเอาเอานี่ไปให้เพื่อนก่อนเนาะพี่น้อง นี่นี่ สบายดี สบายดีพี่น้องเพื่อนว่า <laughs> อ่าพี่
สบายดีสบายดี
เพื่อนกาได้แลนอันนั้น
อ่าลูกหลานมาเอกสารพ่อเฮ็ดให้แล้วตั้งแต่เช้า
อ๋อ
ตั้งแต่ความฝนหมดแหละ
นั่นแหละว่าสิมาเอาแต่โดนกาฝนตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก
อืม
<laughs> เพิ่นกาได้แลนเลิงอันเธอนางน้อยเนาะ
อ่าได้แล้วได้แล้ว เอกสารนี่มันเอกสารรับรองเจ้าจะได้ส่งมาให้แม่เด้อ
แม่นพอนางน้อยมาเอาแล้วก็สิส่งไปให้แม่
อ่าส่งมาให้แม่ และแม่จึงเฮ็ดอันไปโรงเรียนแล้วเพิ่นจึงเฮ็ดใบอันนำส่งจากโรงเรียนมามาเมืองของเฮาพี่ มาหาโรงเรียน
อ๋อ
เป็นอันนี้
โอ้คือว่าเหินอยู่เสือว่าว่ะ <laughs> ขี่กายมาเลยอ่ะลงลงไปหอดหน้าทางกันบักเนี้ยขอมุกขอบใจหลายๆนี่ก็
ฮะ อ่า
ใบเพิ่นไปแลนเธอเนาะ
อ่าสิได้มาอยู่แท้ดอกคนฮับแล้วเด้
เบิ่ง ฮับแล้วบ่
ครับ แล้วมีแต่ว่า เดี๋ยวนี้กันยัง มีโควิดอยู่ในบ้านเขาก็คือว่าเป็นบ้านแดงและประกาศเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อ
ถึงขั้นจึงว่าได้ ได้ระมัดระวังในการไปกันมา
ขอบคุณขอบใจหลายๆเธอนางน้อยกันเนาะ <laughs> มีสาวตัวนี่นางน้อยซื้ออ่า
ได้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 บ่เป็นหยัง
อ่ากาแฟนมมาให้เพิ่น
บ่เป็นหยังช่วยกันไป
<laughs> อ่านางน้อยก็มีแต่มาเอานี่เนาะพี่น้องเนาะเอาฝากซองอ่า
อ่า น้องตู่พะวง
<laughs> นางน้อยก็ลืมซื้อเนาะ
เอาขอฝากเด้อน้องตู่พะวงเด้อซอง
เข้าไปติดตามเพิ่นเนี่ยเนาะพี่น้อง
พี่กับน้องมัดสุขุทุกคน เอาขอบใจหลายๆ
เออเอาฝากช่องบ่ต้องการเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากในอยเด้อจ้าเข้าไปตามเพิ่นแน่ วันนี้เฮาก็สิไปฝากอ่าส่งมาเฮออีเมเฮออีเมแลนเลิงมาทางพีต่อวันนี้ ที่อีเมเพิ่นยังมีมาก็เพราะเพิ่นต้องได้ค่าแลนเลิงนางน้อยเนาะและเพิ่นแล้งเลิงเพิ่นเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เอาเลิงหันมาก็พอดีเพิ่นก็มาเลยจริงๆเพิ่นว่าคันนั้นคันมีคนแลนเลิงเฮอทางวิระหาเพิ่นสิมาเมื่อวันอาทิตย์นี้เนาะพี่น้อง ว้ายฝนตกแล้ว อันนี้นางน้อยก็ได้มาฮอนห้องเลยเนาะพี่น้องเนาะกะนางน้อยก็ได้ไปเอาอ่า ใบ ห้องฮับจากโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะและ นางน้อยก็สิได้ย้ายมาโรงเรียนนี้แล้วก็สิได้อยู่โรงเรียนนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้รับเอาแล้วบัดนี้ก็มีแต่นางน้อยส่งเอกสารไปให้อีเมเนาะตอนส่งนางน้อยก็ไม่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนก็ตกแน่หั้นนะ มาฮอดเถินก็ <laughs> สิเห็นยาวเบะเบิดพี่น้องก็ อ่านางน้อยก็ไม่ได้เพลอหลายคลิปนี้นางน้อยก็มีแต่มาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะแล้วก็ขอขอบมุกขอบใจสาวตู่แล้วก็อันทางอันครอบครัวเพิ่นแน่เนาะแล้วก็ ทางอันพ่อสาวตู่แน่เพราะว่าเพิ่นก็เป็นอัน ห้องผู้อำนวยการโรงเรียนอันอันโรงเรียนที่ไอ้นัดอยู่น่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นอาจารย์ผู้หนึ่ง เพิ่นก็ได้แล่นเลิงอัน รับห้องเลิงเพลออันทางเซโนเฮอนางน้อยเรียบร้อยแล้วมีแต่บัดนี้ก็มีแต่อีเมะเพิ่นสิแล่นทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะก็ ทำอิฐเมื่อวานนี้ก็ มีแต่ลมเดียวเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็ เพิ่นก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ไปเอ็ดเฮือนนางน้อยแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ฝากติดตามทางช่องอ่าน้องตู่พ่อวงในเด้อจ้าบ่ต้อมการเกษตรเนาะพี่น้องครอบครัวเพิ่นก็เอ็ด YouTube คือกัน นางน้อยก็เคยไปเฮือนเพิ่นเนาะแต่มื้อนี้ไปอ่า เออเคยไปหน้าเพิ่นเนาะแต่มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะที่นางน้อยอ่าได้ไปเฮือนเพิ่นเนาะเฮือนเพิ่นก็สิจุกับโรงเรียนเลยพี่น้องแบบโรงเรียนอยู่ทางนี้โรงเรียนที่ไอ้นัดเรียนโรงเรียนที่เพิ่นสอนเนาะแล้วก็เฮือนเพิ่นก็อยู่ทางนี้แล้วก็ อืมทางโรงเรียนเนาะก็ คนก็ทยอยทยอยเมื่อแน่แลเพราะว่า เขาเจ้าสิอันเอาเมื่อบ้านเพื่อบ้านมันแล้วก็สิ ไปไว้ในสวรรค์แน่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ โรงเรียนก็แม่นสิได้เปิดคันแม่นอัน <laughs> อันนั้นนะพี่น้องเนาะนางน้อยก็เข้ามาเว้าในห้องกับคนข้างเฮือนกับเปิดเพลงอีกแล้วพี่น้องกับ <laughs> เบิ่งเนี่ยสะท้อนแสงข้างหลังกะผิดพลาดประการเลิกก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้า บัดนี้ก็มีแต่ เอฟ ซี ถ้ารอติดตามเบิ่งทางวิลาว่าเพิ่นเขาเจ้านี่สิแล่นอ่า การย้ายนางน้อยมาได้มื้อเลอเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์และนางน้อยฝากอ่าเอกสารไปมื้อนี้ประมาณได้มื้ออื่นมื้อฮื้อและวันจันทร์อีเมก็อาจสิได้ไปแล่นเนาะพี่น้องวันจันทร์อีเมได้ไปแล่นแล้วก็ญาติประมาณวันคาดวันพุธอีเมเพิ่นจึงได้มาหั้นนะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็นางน้อยก็สิลงไปซื้อเครื่องเข้าโรงเรียนเนาะพี่น้องก็รอติดตามเบิ่งว่านางน้อยสิซื้อเพลอแน่นางน้อยก็ได้อ่าหลังจากที่ได้แบบ จดเพลอไว้เนาะว่าต้องซื้อเพลอแน่เพราะนางน้อยก็ต้องมีลืมอะนะเครื่องเห็นก็มี เสื้อแล้วก็มีซิ้นมีเกิบมีกระเป๋า มีปึ้มมีบิ๊กมีสอเนาะพี่น้องแต่ปึ้มแบบหานางน้อยสิเอาปึ้มแบบอันเก่าไอ้นางเด้อจ้าพี่น้องนางน้อยเอาปึ้มแบบอันเก่าไอ้นางตั้งแต่ปหนึ่งปสองจนมาฮอดมสองมสามเลยพี่น้องเพราะว่าแต่ละปีก็แบบนางน้อยเห็นมสองไอ้นางเห็นมสามไอ้นางเห็นวิทย์พอดีนางน้อยขึ้นไปแทนไอ้นางนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้นางน้อยก็เลยอ่านได้เอาปึ้มเอ้ยก็ได้เอาก็ดีแนวหนึ่งเนาะพี่น้องดีก็คือว่าเอ้ยได้เสียงปีนี้และปีหน้า ปีหน้าแม่แม่เพิ่นได้หมายไว้แล้วปีนี้ปีหน้าแม่เพิ่นก็ สิได้หมายไว้เฮออีเนาะแนวเอ้ยนางใหญ่ มีแต่ ตอนนางน้อยมสองนี่อีเมะไม่ได้หมายเฮอเนาะตอนนางน้อยอยู่มหนึ่งนี่นางน้อยแบบ ถือเกือบสิเบิดทุกข้อเลยนางน้อยได้ได้ที่สองสิงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนั้นฮะเพราะว่าต้องได้อ่านเอาตอนอีเมเพิ่นหมายหมายเพลอเฮอเด้พี่น้องแล้วนางน้อยก็จังมาอ่านจังจับถือใจความเพลอมัน นะพี่น้องแล้วนางน้อยก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้เพลอหลายไร้สาระแน่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้านางน้อยก็ <laughs> ถ่ายแล้วก็นางน้อยเอาไว้ตอนแลงๆเอาไว้ลงตอนแลงๆตอนแรกนางน้อยก็ว่าสิไปเอาตั้งแต่เช้าๆพุ่นแหล้วเนาะของของเพิ่นก็แชทมาตั้งแต่เช้าๆว่าเอ็ดแล้วเพลอแล้วเฮอไปเอาหั้นนะเพราะว่านางน้อยก็ ฝนตกแน่กันแนว เอฟ ซี เว้า <laughs> เบิ่งอะไรพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อเช้าเนี่ยตกจนได้หยุดผัดจนได้ก็ตกอีกจนได้หยุดจนได้ตกอีกหั้นนะก็เลยได้ไปเอาก็ตอนเที่ยงๆนี้ นางน้อยก็ก่อนสิไปเอานางน้อยก็ได้ไปซื้ออ่ากาแฟนมเพิ่นเนาะไปซื้อเฮออาสาวตู้เพราะว่านางน้อยเห็นเพิ่นมักกินเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นก็มาเฮิรนป้าน้อยเพิ่นเอาไก่มาต้มสู่ครอบครัวป้าน้อยแล้วก็ครอบครัวสาวอ้นนางน้อยเบากุ้งกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็ได้แอนเดี๋ยวเรื่องโรงเรียนนางน้อยแล้วก็เพิ่นก็ได้อธิบายให้อีเมะฟังพร้อมเผลอพร้อมหลังจากที่ อ่า อธิบายเบิดแล้วก็จังได้ตั้งกล้องเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องแล้วก็เฮอแบบพี่น้องได้ฟังนำ ว่านางน้อยสิย้ายโรงเรียนนี่มันยากบ่แล้วก็นางน้อยก็ได้ลมในแม่เนาะแม่เพิ่นก็ว่าป้ามีคิดว่าย้ายโรงเรียนแบบมันสิยากปานนี้เนาะอีแม่เพิ่นว่าคิดว่าอ่านางน้อยไปนั่งเรียนเพิ่นเลยเรียนเรียบร้อยก่อนจังมาแล่นเลิงต่อหั้นนะก็เลยแบบยังมีส่วนละวนมาบัดนี้เพิ่นก็ได้อธิบายให้ฟังเนาะเมื่อวานนี้เพราะเพิ่นก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นเพิ่นก็รู้เบิดทุกเรื่องเนาะพี่น้องและอีแม่จังได้มาแล่นเลิงค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนแรกก็ว่า นางน้อยเข้าเรียนพู้นแหล้วเนาะจังได้แล่นเลิงเพราะว่าอีแม่เพิ่นก็กว่าเพิ่นสิมาหั้นนะพี่น้องแรกๆอีแม่ก็ว่าสิมาวันอ่าวันอาทิตย์นี้แต่เพิ่นต้องได้ไปแล่นเลิงให้นางน้อยแล้วก็เอ็ดใบยั่งยืนที่อยู่ที่เพิ่นเหลืออีกพี่น้องแล้วก็ยกย้ายมาจากโรงเรียนโรงเรียนอ่าเมืองวิลามาโรงเรียนเซโนอีกเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยต้องโดนต้องได้ท่าเพิ่นโดนหั้นนะนางน้อยก็ <laughs> บัดนี้ก็ได้มาเห็นอยู่เซโนแล้วเนาะก็มีน้องมุกมาเห็นพร้อมแต่เอ้ยนางก็อยู่วิลาเพราะว่าอยู่หลายมองอยู่และปีหน้าปีฮื้อเอ้ยนางก็ได้ย้ายมาพีและอีแม่ก็สิได้เม่อเนาะพี่น้องเนาะก็นั่นแหละก็คลิปก็เบิดเท่าคลิปนี้นางน้อยก็ออกมาเว้าเท่านี้แล้วก็ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งไปเอาใบอันนั้นอยู่เฮือนเจ้าตู้แล้วก็ไปฝากอันนั้นนางน้อยก็ไม่ได้ถ่ายสำเนาะก็ผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้าขอมุกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งอ่าช่องครอบครัวสาวผู้ไทยเข้ามาติดตามนางน้อยเอ้ยนางใหญ่และครอบครัวสาวผู้ไทยเด้อจ้านางน้อยก็เห็นว่ามื้อนี้เอ้ยนางเพิ่นโทรมาเนาะก็เห็นว่าเอ้ยนางสิไปเอาน้องเดียวมาเอ็ดคลิปนำอีกแล้วแต่ยังมีฮู้ว่าเอ้ยนางสิเอาน้องมาเอ็ดคลิปเพลอนำเนาะนางน้อยก็ยังไม่ทันได้ถามเพิ่นว่าเพราะว่านางน้อยฟ้าและนางน้อยก็ฟ้าวมาฝนมันตกหั้นนะพี่น้องก็รอฟังข่าวน้องเดียวเด้อจ้าว่าน้องเดียวสิเอ้ยรอฟังข่าวเลยรอเบิ่งคลิปน้องเดียวว่าน้องเดียวสิเอ็ดคลิปเพลอกับเอ้ยนางใหญ่เนาะนางน้อยก็เข้าเบิ่งคลิปเมื่อวานนี้เห็นน้องเดียวถามหานางน้อยในคลิปอ่าที่เพิ่นมาหาอันที่เอ้ยนางใหญ่ไปเอาเพิ่นเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะก็นางน้อยก็คิดฮอดน้องอะไรเนาะเพราะว่าไม่ได้เจอเดียวก็ห้าหกเดือนแล้วมั้งพี่น้องก็ตามนั้นแหละเนาะก็ตั้งแต่นางน้อยมาเซโนนางน้อยก็ไม่ได้เห็นหน้าน้องเลยก็สามเดือนและสี่เดือนแล้วเนาะเพิ่นก็ถามหานางน้อยสรุปแล้วเพิ่นยังไม่ลืมนางน้อยเนาะนางน้อยดีใจสุดๆที่น้องถามหานะแล้วก็ได้เห็นน้องมานำมาอยู่นำไอ้นางได้มาถ่ายคลิปนำไอ้นางนี่เห็นเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะพี่น้องนางน้อยก็ดีใจที่น้องยิ้มนะยิ้มแบบยิ้มแบบมีความสุขแบบได้อยู่นำเอยนะพี่น้องแต่ก็เราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของอัน อาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ น้าบ่าวเพิ่นอาเพิ่นนั่นแหละก็เฮาก็ต้องเคารพเพราะว่า เคารพการตัดสินใจของเพิ่นเพราะว่าเฮานี่มีแม่นพี่น้อง มีแม่นมีแม่นพี่น้องมีแต่เฮาไปถ่ายคลิปแล้วเฮารู้จักเฮาผูกพันเฮาอีดูสงสารนะพี่น้อง แต่ก็มีเรื่องเพลอกับอีเมก็สิช่วยเหลือเพิ่นเต็มที่เนาะแนวเรื่องอ่า ในเรื่องส่งน้องเห็นนี่อีเมเป็นคนส่งเด้อจ้าพี่น้อง อ่า แล้วก็ตาม เอฟ ซี ที่เบิ่งอ่าในคลิปอีเมเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะก็ ขอบมุกขอบใจเด้อจ้าที่เขามาให้กำลังใจครอบครัวสาวภูไทเข้ามาติดตามอ่า ทั้งน้องเดี่ยวแล้วก็ทั้งนางน้อยเอ้ยนางใหญ่น้องมุกน้องคิตตี้เด้อจ้าขอบมุกขอบใจหลายๆจ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าขอบมุกขอบใจที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อจ้าลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย